สามกับแปดนะจ๊ะ เห็นไหม เข้าบนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เลื่อนผ่านไปเลยนะคะลูกสาว กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆนะคะ พี่ๆนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเจ๊น้ำพารวยนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมันจะพี่จ๋าอ่าใครได้ตามบ้างเอ่ยใครได้ตามกับคลิปที่แล้วบ้างคะคลิปที่แล้วเข้านะ ได้ตามกันไหมเอ่ยอ่าบอกแล้วว่าสูตรนี้นะคะเล่นได้ทั้งลาวพัฒนานะคะ พัฒนา ทับสตาร์เลยจ้าพี่จ๋า ไปจัดกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่าใครได้ตามก็จะรู้นะคะว่ามันเข้านะคะงวดที่แล้วนะคะ วันที่ห้านะคะห้ากันยา เดี๋ยวเอาผลให้นะคะ เดี๋ยวเอาผลให้สักครู่นะ เดี๋ยวเอาผลให้สักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะโอ๊ยโมอีกแล้วเจ๊โมอะไรอย่างนี้นะคะ บริโมแน่ ไม่ได้โมเลยจะไม่ได้โม แป๊บนะแป๊บนะโอเค โอเคนะคะ ศุกร์ที่สองสิศุกร์ที่สองนะคะผลนะคะ ผล ศุกร์ สอง กันยา เลขที่ออกคือ แปด ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์สี่อ่า ไม่สิเราต้องเป็นของวันจันทร์ ที่น้ำลงให้นะคะมันต้องเป็นจันทร์นะคะ จันทร์ ห้า กันยา เออเนี่ยผลห้ากันยา ศูนย์แปดหนึ่งสี่เก้าแปด ที่น้ำให้ปลายนะจ๋าพี่จ๋าที่น้ำให้ไปงวดที่แล้วนะ น้ำให้ไปงวดที่แล้วก็คือสามกับแปดนะจ๊ะเห็นไหม เข้าบนนะ บนเก้าแปดอ่าที่สำคัญนะน้ำเจาะให้ตรงๆไปด้วยนะน้ำเจาะให้นะคะ ตรงๆไปด้วยนะได้ตามกันไหมเอ่ยได้ตามกันไหมนะคะเจาะเข้าเน้นๆเน้นๆเลยนะคะได้ตามกันไหมเอ่ยของจันทร์ที่ห้ากันยานะคะ หกห้าเนาะ ได้ตามกันไหมอ่ะทีนี้นะคะ ของงวดนี้นะคะวิ่งทับรูดนะจ๊ะ วิ่ง ทับรูดนะคะ สูตรลาวพัฒนานะคะสูตรลาวพัฒนาสูตรลาวสตาร์ใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ได้หมดนะคะ เลขที่ให้นะคะงวดนี้นะคะรอบนี้เลยเน้นๆนะคะ เป็นสูตรนะคะที่เคาะออกมาแล้วนะคะวิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะถ้าจะให้จับคู่ให้เนาะให้น้ำจับคู่ให้ ได้เหมือนกันอ่าบางคนบอกเออเจ๊น้ำจับคู่ให้หน่อยเดี๋ยวจะเอารองไปเล่นเองนะคะ สี่สองนะคะ อ่า ลองนะคะลองจัดได้เลยนะ อ่า ลองได้เลยนะคะเน้นนะคะเน้น วิ่ง รูดเน้นๆเลยนะคะไปจัดได้เลยนะคะ เจาะมาแล้วนะคะฟันเด็ดๆเลยนะคะสูตรนะคะ สูตรนะคะสูตรนี้นะคะ น้ำจะบอกเลย เอาไปลองใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครได้ตามก็จะรู้นะคะว่าไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะคะและที่สำคัญนะคะเน้นย้ำนะคะถ้าเล่นเล่นที่เดียวกันกับน้ำยังไงก็ถูกนะคะบางคนบอกเอ้าเข้าได้ยังไงทำไมจะไม่เข้าล่ะถ้าเล่นที่เดียวกันยังไงก็ถูก บางคนนะคะได้ไปแล้วไปเล่นที่อื่นมันก็ออกไม่ตรงตัวกันนะคะมันก็ออกไม่ตรงตัวกันไม่ถูกไม่ถูกกันเนาะ ไม่ถูกกันตีกันเอาพูดไปไม่ใช่ เออก็บอกไปนะคะ ก็คือนะคะอย่างที่น้ำบอกนะคะเล่นกับน้ำนะคะรับประกันได้เลยนะคะว่าซื่อตรงนะคะซื่อตรง ปลอดภัยแน่นอนนะคะไม่มีโมเมนต์ตัวแน่นอนจ้ะ ไม่มีตัวนะคะ ทาเธอร์อ่า ไม่ตัวนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะคะ เน้นย้ำนะคะเพราะว่าแต่ละที่ ออกเหมือนออกออกเหมือนกันหมดออกเหมือนกันหมดนะแต่ละที่ ยึดผลเดียวกันแต่ การวิเคราะห์ผลนะคะแล้วแต่ เทมเพลตของแต่ละที่ไปนะ แต่ที่นี่นะคะที่ที่น้ำเล่นประจำนะคะ พร้อมกับกลุ่มแนวทางนะคะอย่างที่บอกเนาะ นี่สามตัว เขาจะยึดตัวนี้ สองตัวบน เก้าแปด สองตัวล่าง สี่หนึ่ง หนึ่งสี่สิ นี่นะคะเขาจะยึดตัวนี้นะพี่นะ อ่า ก็ลองเอาไปจัดกันดูได้เลยนะคะกับสูตรที่นะมีของมาแล้วอยากได้สูตร อยากตามเจ๊นะคะทักมาได้เลยนะคะรายละเอียดข้างล่างทักมาได้เลยนะคะ มีทุกหวยหุ้นหวยแนวทางนะคะฮานอยมีหมดนะคะเหมือนคลิปที่แล้วที่เอาให้ดูนะคะมีหวยหุ้นฮานอยนะคะทุกหวยทุกรัฐเลยนะคะเจาะเด้งๆกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่า สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้น้องน้ำด้วยนะพี่นะ แล้วค่อยติดตามกับ สูตรแนวทางรอบหน้านะคะว่าน้ำจะพาไปจัดที่ไหนนะพี่นะ ไม่ใช่ว่าจัดที่ไหนจะให้แนวทางตัวไหนมาก็สามารถไปจัดได้เลยนะคะตามมาจัดกันได้เลยกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ